สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเชฟวิชิตมุกุระเช่นเคยนะครับที่ห้องอาหารไทยศาลาริมน้ำของโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์แรกของเดือนเนี่ยเราก็จะมีแขกรับเชิญเข้ามาหาเรานะครับเข้ามาปรุงอาหารร่วมกับเราแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงท้ายๆของรายการครับแต่ก่อนช่วงที่จะมีแขกรับเชิญของเราเนี่ยเราก็จะมีช่วงแนะนำวัตถุดิบสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมครับใครก็ตาม ที่เรียกว่าเด็กเส้นต้องเรียกอย่างนั้นดีกว่าใครก็ตามที่เป็นเด็กเส้นติดตามชมกันดูนะครับว่าแนะนำวิธีการปรุงแนะนำวิธีการเก็บรักษาดูยังไงสุกดูยังไงที่เป็นของดีติดตามชมในช่วงวัตถุดิบครับและช่วงถัดไปของรายการก็จะเป็นแขกรับเชิญของเราปรุงอาหารกับผมในครัวครับเช่นเคยครับก็มีความสนุกสนานแล้วก็ได้รายละเอียดได้สาระในการปรุงทีเดียวท่านผู้ชมครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเราไปพักเรียกน้ำย่อยกับร้านนี้ก่อนครับในช่วงของยอดร้านเด็ดครับเดี๋ยวไปพบทั้งหมดของรายการครับ ช่วงยอดร้านเด็ดสนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
ถ้ากำลังหิวให้ทำปากจูเพราะยอดร้านเด็ดวันนี้เราจะนำเสนอร้านเด็ดสุดเก่าร้านหนึ่งในย่านนาคนิวาสที่มีชื่อว่าเจ๊จูซึ่งความอร่อยเด็ดของร้านนี้เป็นที่รู้จักของคนในย่านนี้มาแล้วกว่า10 ปีเก่าไม่เก่าเดี๋ยวรู้กันจากเมนูที่มีให้เลือกอร่อยมากมายเรามาเริ่มกับปลาเก๋า3รสจานนี้ที่ครบถ้วนไปด้วยรสเปรี้ยวหวานและเผ็ดซีดหรือจะเป็นไส้หมูพะโล้ทอดที่หอมกรอบกำลังดีทานคู่กับซีอิ๊วหวานแหมเข้ากันจริงๆใครที่ชอบเมนูแซ่บๆทางร้านก็มีซุปเปอร์ขาไก่ชามนี้เต็มรสชาติเต็มคำกับขาไก่ที่เปื่อยได้ที่รับรองอร่อยจี๊ดจ๊าดโดนใจนอกจากนี้เจ๊จูยังเอาใจคนทานมังสวิรัติด้วยเมนูที่มีรสชาติอร่อยเด็ดไม่แพ้กันนั่นก็คือเต้าหู้ผัดเห็ด3อย่างจานนี้ที่เริ่มจากการทอดเต้าหู้จนเหลืองกรอบนอกนุ่มในพักไว้สักครู่แล้วผัดเห็ดทั้ง3อย่างลงไปในกระทะเพิ่มรสชาติด้วยซอสเห็ดหอมเจและซีอิ๊วขาวเห็ดหอมผัดคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันก่อนจะนำไปราดบนเต้าหู้กรอบๆแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ต้อนรับเทศกาลเจด้วยหนึ่งร้านที่ยอดและเน็ตภูมิใจนำเสนอแวะมาทานกันเยอะๆนะครับเจ๊จูเข้าใจดีจริงๆ